ดูอันนี้คือ เห็นไหมเส้นรากเนาะจะพูดให้ไวๆหน่อย ก็เราก็คัดอันนี้คือทำเป็นในเบื้องต้นคร่าวๆก่อนอันนี้ยังยังจัดไม่เต็มที่แล้วเวลาที่เราปลูกเราก็มาจัดแต่ง ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงและก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม แล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆและน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกทุกท่าน นะครับผม วันนี้เจอกันในวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบเอ็ดกันยายนครับผมเนาะหกสิบสามครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำการจัดรากของชวนชม ที่พูดไว้เมื่อวานนะคุณป้าเนาะคุณเพื่อนด้วยคุณพี่ด้วยนะครับผม แล้วก็อื่นมาดูดอกชวนชมกันก่อนเนาะ อันนี้คือดอกเมื่อวานผมลืมบอกชื่อ อันนี้คือ อรุณรัตน์ดอกของอรุณรัตน์อรุณรัตน์เนาะหรือว่าลูกอรุณรัตน์นั่นแหละ อันนี้จะเป็นบัวชมพูครับผมบัวชมพูอันนี้บัวชมพู ส่วนดอกนี้คือสโนไวท์ดอกนี้สโนไวท์ อันนี้คือขาวของพุทธลักษณ์อันนี้ขาวของพุทธลักษณ์นะครับผม แล้วมาดูตัวนี้หน่อย อันนี้คืออันนี้มณีเนตรมณีเนตร จะดูสดใสสีสัน ส่วนตัวนี้ ไม่รู้ชื่อ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม้ตัวเก่าผมนานแล้วตัวนี้นานแล้ว พอดี ผมเสียดายสายพันธุ์เขา ก็ก็เลยเก็บไว้เป็นบางต้นก็มาเสียบอันนี้มาเสียบใหม่ที่ถ่ายเมื่อวานแหละที่ผมเสียบเมื่อวานเนาะอันนี้ อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้นานแล้ว ความจำสั้นครับผมความจำสั้นเนาะแต่ความรักคุณป้ากับคุณลุงยาวยาว รักคนพี่ด้วยเด้อ อันนี้คือไม้ที่เสียบ มาพูดไม้เสียบกันเนาะอันนี้คือไม้ที่เสียบแฟนซีอันนี้คือไม้ในลักษณะที่ดูจะสมบูรณ์แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์สวย แบบเท่าไหร่เต็มร้อยเนาะก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้ไม้เสียบแฟนซี แล้วส่วนตัวนี้ไม้ที่เสียบแฟนซีที่ ที่ผมจำหน่ายมาได้เนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นตอยักษ์ ยักษ์ซาอุ แต่ว่าไม้ไม้ครั้งนั้นที่โดนเชื้อราลง เล่นงานหนักเลยอันนี้คือผมให้ยา ยาฆ่าเชื้อราแบบ ชนิดที่แรงเนาะที่แรงจริงๆแรงเฉียบพลัน ถ้าเราไม่ให้ยาฆ่าเชื้อราชนิดที่แรงแบบนั้น ไม้ตอนี้ก็มาอยู่แล้วก็จะเน่าแล้วก็หลายตอที่ผมทำทำแบบนี้เนาะ ไม้ก็จะเน่าแล้วก็จะเสียหายทันทีครับผมอันนี้คือการให้เชื้อราให้ยาฆ่าเชื้อราแบบแรง แล้วหลังจากเราให้แล้วไม้เราจะช็อตเลยอันนี้เห็นไหมกิ่งเล็กๆก็เรียวผอมๆจะมีลายจุดๆด้วย คือไม้จะช็อตจะไม่โต ต้องฟักพื้นนานเราต้องมาให้ยาเร่งรากแล้วก็ให้ปุ๋ย ไม้เราถึงจะโตถึงจะสวยได้อันนี้คือ ดอกออกไหมก็ออกแต่ว่าดอกยังเล็กๆนะ เล็กๆจะไม่ไม่โตเท่าไหร่ อันนี้คือไม้ที่ให้ยาฆ่าเชื้อราที่แรง อันนี้ผมก็ไม่แนะนำที่จะจะให้ไปใช้เนาะยาตัวนี้ ก็กลัวว่าไม้ท่านจะจะช็อตไปแต่ว่าถ้าหนักๆจริงๆก็ก็ทักทายเข้ามาได้ผมผมก็จะจะให้ไปใช้เนาะ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่ทักทายเข้ามาเรื่องเรื่องจะซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ก็ยังไม่ตอบทุกท่านนะผมว่าหลายท่านมากในในช่องเนาะในช่องแล้วก็ในใน ไอ ดี ไลน์ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย คืนนี้จะเข้าไปตอบทุกท่านครับผมนะก็ เดี๋ยวท่านไหนที่คอมเมนต์มาหรือว่าท่านไหนที่ที่ทักทายเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ ผมก็จะเข้าไปตอบไปทักไปไปพูดคุยด้วยหากท่านยังไม่นอนก่อนผมแล้วผมก็จะทักทายไว้เนาะแล้วท่านอ่านพรุ่งนี้มามาอ่านแล้วก็มาตอบมาพูดคุยกันอีก เพราะว่าวันเสาร์พรุ่งนี้วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์ผมจะไม่มีการส่งไม้ กลัวไม้จะไปติดวันหยุดแล้วจะทำให้ไม้เสียหายแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรด้วยจะจะหยุดส่งในวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผมก็จะมีเวลาตอบตอบ ตอบเต็มที่นะจะตอบอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูการวิธีการเสียบ ไม่ใช่วิธีการเสียบสิ ดูวิธีการทำรากของชวนชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นต้นนี้เนี่ย ดอกทำไมสวยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกไปให้ดู เนี่ยเหลี่ยมตามาเห็นโอ้ทำไมดอกออกเยอะจังวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกยกมาดูมาวางตรงไหน อ่ะที่วาง อันนี้ ดอกโอเคเนาะดูดูดอกสวยๆเลยอันนี้ดูดอกดอก เออเลยถ่ายมาเห็นดอกบานเนาะอันนี้คืออักษิณม่วงอักษิณม่วง จะมีหลายตัวมากๆเลยที่จะมีเข้มกว่านี้แล้วก็ที่ ที่อันนี้คือแบบที่จางสุดแล้วเนาะจะมีแบบเข้มๆกว่านี้เลย ก็จะมีอยู่สามตัวอักษิณม่วงก็จะมีทั้งหมดสามตัวครับผมที่อยู่กับผมเนาะ แล้วก็จะมีม่วงมังกรม่วงมังกรออกดอกแล้วลืมยกมาให้ดู ก็ลืมก็พอแล้วเนาะเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคลิปกันนานไป อันนี้อันนี้ที่มีมีคุณคุณ คุณพี่เนาะขอบคุณที่สุดครับผมที่จองต้นนี้ไว้เนาะอันนี้คือปทุมมาครับผมกำลังสวยเลยปทุมมา เดี๋ยวมามาดู มาดูอันนี้ จะพูดคุยตอนไหนก่อนอันไหนก่อนดี เดี๋ยวดูเรื่องปุ๋ยก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง อันนี้คือคือปุ๋ยที่ผสมอยู่ในถังนี้เนาะ อันนี้ปุ๋ยทั้งหมดผมตอนนี้ผมจะใส่ไปทั้งหมดหกตัวแต่ก่อนผมจะใส่ห้าตัวเองเดี๋ยวนี้ผมจะเพิ่มตัวปุ๋ยอันนี้คือปุ๋ยทั้งหมด แล้วหากท่านไหนอยากจะรับอันนี้คือปูนที่ใช้ฆ่าเชื้อราก็จะมีให้ จำหน่ายด้วยแล้วก็จะมี ชุดยาเร่งเร่งอันนี้คือเร่งเร่งเร่งดอก แล้วก็เราจะใช้คู่กันกับเร่งกิ่งอันนี้จะผสมรวมกันเราฉีดพ่นไปทีเดียวเลยเร่งกิ่งเร่งดอกอันนี้ ตัวนี้แต่ก่อนผมจะขายอันนี้จะเป็นซุปเปอร์แล้วอันนี้จะตัวใหม่ที่แรงที่แรงกว่าเนาะ แล้วปุ๋ยผมก็เพิ่มจำนวนไปหกตัวเลยทีนี้แต่ก่อนผมจะใส่ห้าตัว เดี๋ยวดูดูตัวอย่างปุ๋ยผสมอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้จะไม่มียูเรียผสมเพราะว่ายูเรียจะทำให้ไม้สวยและไม้ไม้ชอบได้ อันนี้ไม่มียูเรีย ตัวนี้ไม่มียูเรีย จะเป็นปุ๋ยที่ว่าเร่งดอกเร่ง เร่งดอกเร่งกิ่งเร่งสีทั้งนั้นเลย ก็หกตัวผมก็กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าไหนชอบก็ทักทายมาแล้วก็อยากได้ยาฆ่าเชื้อรา อันนี้ยาฆ่าเชื้อราเรียกปูนแดงหรือว่ายาแตกตากิ่งตาดอกก็ก็มีครับผมก็ทักทายเข้ามาครับผมเนาะ อันนี้คือการ ขายของขายของ <laughs> เดี๋ยวมาดูเพชรบรรณา จะพูดให้ฟังวันนี้อย่าเอาเอาต้นรากของเพชรบรรณาแล้วก็ฮอลแลนด์มาทำให้ดู อันนี้คือคืออันนี้ ทำบางส่วน อันนี้จะทำรากธรรมชาติแล้วจะมาคุยเรื่องรากให้ฟังด้วย จะมีเพชรบรรณาจำหน่ายอีกแล้วครับผม อันนี้แต่ก่อนที่ผมขาย อันนี้คู่ของอันนี้คือต้นลูก ไอ้ไม่ใช่ต้นนี้คือต้นแม่ของต้นแม่ แต่ก่อนผมจะขายคู่ละเจ็ดร้อยอันนี้จะเหลือลดมาเหลือคู่ละ สี่ร้อยแต่ก่อนคู่ละเจ็ดร้อยเพราะว่าตามขนาดไม้แล้วก็ตาม ตามขนาดตามฟอร์มไม้ ผมจะขายไม้ตามขนาดตามฟอร์มด้วย อันนี้คือ ต้น ต้นของต้นแม่ อันนี้คือไม้ขนาดนี้กำลังทำรากสวยเลย อันนี้คือต้นขนาด อันนี้คือของไอ้ต้นที่เกิดจากต้นลูก อันนี้จะคู่ละห้าร้อยอันนี้จะคือตามไซส์ตามไซส์แต่ว่า เรื่องเรื่องฟอร์มก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ถือว่าสวยเพราะว่าที่สวยก็ขายไปแล้วไง <laughs> ก็เหลือที่ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเราไปแต่งไปจัดหรือเราจะไปทำเป็นบอนไซเราจะลากได้ทั้งนั้นนะครับผม เพชรบ้านนาบอกได้คำเดียวว่าไม่มีการกลายพันธุ์และก็ที่เลี้ยงเนาะที่ที่เลี้ยงเพชรบ้านนาผมจะมีพี่ชายคนหนึ่งที่รู้จักกันแบบรัก รักใคร่กัน ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆนะเป็นพี่ชายที่ ทำเพชรบ้านนาโดยตรงไม่มีสายพันธุ์อื่น จะไอมามา มาปนนะปีตัวเดียวคือเพชรบ้านนาอย่างเดียวทำมา ทำมาร่วมยี่สิบปีครับผมยี่สิบปีเนาะ แล้ว คือผมกับพี่เนี่ยเราจะทำงานร่วมกัน เราจะทำงานร่วมกัน เราจะทำงานในระบบครอบครัว คือตั้งแต่การ ไอ้เมล็ดเขี่ยเมล็ดไอ้เขี่ยเกสรติดติดฝักแล้วก็การเพาะเมล็ดการเลี้ยงดูทุกอย่างครับผมทุกอย่าง แล้วก็ต้นของ ของต้นต้นนี้เนาะต้นแม่ของต้นนี้นี่ ตอใหญ่สองตอคือตอที่เสียบเสียบตอไทยเป็นกิ่งที่เสียบตอไทยแล้วกิ่งบางส่วนผมก็ตัดมามาปักชำไว้ที่เคยถ่ายให้ดู แล้วก็ตอใหญ่สองตอนั้นผมได้พักแล้วเนาะตอนนี้อยู่ที่บ้าน อยู่ในมุมบ้านตอนนี้เดี๋ยววันไหนว่างจะถ่ายดู ตอนนี้เขาแก่มากแล้วเนาะเป็นเป็นไม้ที่เกษียณแล้วพูดตรงๆเกษียณแล้วผมก็ตัดเอากิ่งเขาออกมาชำเพื่อการ เอาเอาสายพันธุ์ที่ดีไว้เนาะคือไม้เราจะขายตามสายพันธุ์ครับผมคือสายพันธุ์เนาะเราจะเรียกว่าสายพันธุ์ที่ดี อันนี้คือต้นที่เกิดจากต้นต้นลูก อันนี้คือรากที่เราจะทำรากทำรากธรรมชาติคุณป้า คือเราตัดง่ายๆเลย เราจะตัดรากที่ที่เป็นเส้นฝอยเล็กที่ไม่สมบูรณ์ไม่สวยที่เราว่า คิดว่าเราว่านะที่เราคิดว่าไม้มันจะไปไม่ได้ไม้นึกว่ารากจะไม่สวยไม่เดิน เราจะตัดทิ้ง อันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เราก็จะคัด คัดเส้นรากที่สวยที่สมบูรณ์เอาไว้ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยเนาะนี่คือตัวนี้ด้วย แล้วเราค่อยเอาลงไปปลูกอีกทีนึงครับผมอันนี้คือทำผมทำให้ดูเนาะผมจะทำไว้ก่อนแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาทำก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่ทักทายเข้ามาอันนี้ก็เหมือนกันครับผมอันนี้เหมือนกันอันนี้เป็นต้นที่เกิดจากต้นลูกทั้งนั้นอันนี้ ไม้ที่เกิดจากต้นลูกจะพูดฟังด้วยเนาะคือสวยไหมจะโตใช่ไหมจะโตจะอวบจะสวยกว่าต้นที่เกิดจากต้นแม่ ดอกจะเป็นไงดอกดกเหมือนกันครับผมสวยเหมือนกันเพราะว่า ต้นที่เกิดจากต้นลูกก็ตอนนี้ได้ได้เจ็ดปีแล้วสวยดอกดก ดอกที่พูดว่าดกดกอย่างไรคือช่อดอกเนาะช่อดอกของเขานี่คือช่อดอก จะมีดอก สิบดอกขึ้นไปหมายถึงว่าสิบดอกขึ้นไปอยู่ในช่อเดียวนั่นคือดอกดกหมายถึงไม้ไม้ดอกที่ดกครับผม มีคนพี่ทักเข้ามาเดี๋ยวก่อนคุณพี่ถ่ายงานก่อนเด้อ อันนี้คือต้นที่เหมาะที่เราจะไปทำรากถาบคือการทำรากถาบหลายท่านก็รู้นะวิธีทำอย่างไรเนาะเราก็ตัด ตัดแล้วเราก็ ก็คือการเราก็ให้ ยาฆ่าเชื้อราจะมีหลายตัวมากๆยาฆ่าเชื้อราในการป้ายทาแผลก่อนหรือจะเป็นปูนแดงที่ผสมความอีกก็ได้หรือจะเป็น ยาฆ่าเชื้อรามีหลายตัวตัวมีหลายตัวตัว มีหลายตัวมากครับผมจะเบอร์เบอร์ในคุณพี่แล้ว <laughs> เราตัด เนาะเราก็เอามาวางในแผ่นโฟมเราก็ใช้มีดที่โคมตัดเนาะอันนี้คือการ หลายท่านรู้เนาะว่าการทำรากฐานเราทำอย่างไรเราต้องใช้ไม้ขนาดนี้ เราถึงจะทำรากฐานได้สวย เราจะทำไม้สูงๆอันนี้คือเพชรบรรณาต้นเล็กอันนี้เราก็ต้องเอาต้นขนาดนี้เราถึงจะทำทำได้สวยทำได้ เราต้องใช้ต้นที่เล็กการทำไอ้ทรงสูงเนาะรากที่เป็นเส้นฝอยเล็กเราตัดทิ้งหมดเราก็เหลือรากรากเมียนไว้อันนี้คือคือกิ่งคือรากเมียนคือรากรากเมียนหมายถึงว่าเป็นราก รากเส้นเมียนนั่นแหละเราก็ไว้เนาะเราทำ ปลูกเป็นเป็นทรงสูงเดี๋ยวจะทำให้อยากให้ดูทรงสูง อันนี้คือไม้ที่ทำทรงสูงอันนี้คือ อันนี้คือฮอลแลนด์เห็นไหมอันนี้ผมทำอันนี้คือเส้นรากที่ผมปลูกแล้วก็เอาไม้มายึดไว้ อันนี้ไหมอันนี้ผมเสียบแล้ว อันนี้ผมมาเสียบเสียบเป็น คือเสียบดอกใหม่เปลี่ยนดอกใหม่คือว่าไม้ที่เลี้ยงจะเป็นดอกที่ธรรมดาไม่สวยอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือเสียบตรงนี้นี่เสียบแบบนั่งแท่นครับผมแบบนั่งแท่น หากท่านไหนยังเสียบไม่ติดก็มีคลิปที่ที่ผมทำเอาไว้เนาะก็เยอะเยอะอยู่หากยังไม่ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจก็ทักเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ได้ครับผมผมก็จะให้เบอร์ไว้เนาะ พิมพ์เบอร์ผมไว้ก็จะขึ้นเนาะขึ้นแล้วเป็น ไอ ดี ไลน์ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ต้นที่เราทำไว้ไม้ที่ที่ผมจะปั้นเนาะมันคือการปั้นไม้ ผมจะทำตั้งแต่เด็กๆอันนี้คือทำแต่เด็ก ผมจะจัดฟอร์มไว้แต่เด็กเลยจัดรากจัดฟอร์มไว้ จัดขนาดไม้จนผมจะมาเสียบกิ่ง อันนี้คือเปลี่ยนกิ่งเปลี่ยนดอกแล้วจะทำกิ่งอันนี้คือไม้ที่ผม คือไม้ที่เราคัดคัดสรรแล้วเราก็เอามาเลี้ยงเราก็เอามาจัดฟอร์มคือไม้คือเราจะทำให้สวย คือตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเสียบพรุ่งนี้อันนี้เสียบไปแล้วกิ่งหนึ่ง อันนี้คือไม้ที่เราทำรากอันนี้การทำรากการจัดทำรากก็จะทำประมาณนี้ ก็อย่างต้นเมื่อวานที่ผมถ่ายต้นใหญ่อันนี้ผมทำไว้เนาะอันนั้นไม้ยี่สิบกว่าปี อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยอันนี้ผมเลี้ยงไว้ก็อันนี้ได้ไม้ตัวนี้สองปีแล้วนี่ เลี้ยงไว้สองปี อันนี้ก็ รากสมบูรณ์โอเคแล้วก็กิ่งโอเคแล้วพร้อมที่จะเสียบจะมาเสียบเป็นเพนซีครับผม อีกอีกตอนหนึ่งเนาะ อีกตอนหนึ่งก็คือตอนนี้ครับผมนี่ อันนี้คือ เห็นไหม ไม้ที่เราจัดรากไว้อันนี้คือการจัดรากแบบธรรมชาติไม่ใช่การจัดจัดเป็นรากตะขาบเป็นรากเราเส้นไหนที่โตๆสวยๆเราก็เอาไว้เส้นไหนที่มันไม่โตไม่สวย ดูแล้วไม่น่าจะสวยเราก็ตัดทิ้งไป เราก็คัดกิ่งที่รากที่สมบูรณ์ ทำไมจะพูดกิ่งเราพูดถึงราก <laughs> เราคุณป้าเนาะคุณพี่ด้วย แล้ว อย่างไรอีกอย่างไรอีก ก็ มามาดูอันนี้คือ เห็นไหมเส้นรากเนาะจะพูดให้ไวๆหน่อย ก็เราก็คัดอันนี้คือทำเป็นในเบื้องต้นคร่าวๆก่อนอันนี้ยังยังจัดไม่เต็มที่แล้วเวลาที่เราปลูกเราก็มาจัดแต่งอีกทีเราก็จะจะดึงจะเป็นการดึงเป็นการใช้ไม้มาปักดึง เพื่อเพื่อเราดึงตึงเส้นรากให้ไปในทิศทางที่เราต้องการครับผมเนาะอันนี้ยัง ยังเป็นการล้างรากการคัดเส้นรากอยู่ตอนนี้ยังไม่ไม่ยังไม่ปลูก เดี๋ยววันหลังจะปลูกให้ดูวิธีการปลูกว่าเราจะดึงเส้นรากให้ไปในทิศทางไหน เราทำไม้เราก็ทำใน แบบที่เราชอบแบบที่เราพอใจครับผมเนาะเราไม่ต้องไปยึดติดว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้ เออไม้มาอย่างนี้เนาะฟอร์มประมาณนี้เราจะทำรากอย่างไรเราก็ ใช้การจินตนาการของเราด้วยว่าไปทำทำในทิศทางไหนเขาจะสวยก็แค่นั้นเองครับผม การปั้นไม้เราก็ทำแต่เด็กๆครับทำแต่เด็กเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราเด็กนะไม้เด็กๆ <laughs> ไม้ยังเล็กอยู่ อย่างนั้นนะคุณพี่คุณป้าด้วยเด้อ ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ทายทักทายเข้ามาผมยังไม่ให้ตอบทุกท่านเลยก็อย่าเพิ่งโกรธนะเดี๋ยวคืนนี้ตอบให้หมดเลยทุกท่านเนาะก็มีหลายท่านอยากได้ไม้ไปเลี้ยงก็อยากได้ปุ๋ยด้วยอยากได้ยาด้วย การที่ท่านโทรมาท่านทักถามเข้ามาคือเป็นผลประโยชน์ต่อผมทั้งนั้นครับผมเนาะ คือผมจะได้ขายปุ๋ยได้ขายไม้ด้วยได้ขายยาด้วย คือเราก็ คือท่านทุกท่านจะช่วยเหลือเนาะ ผมรู้ว่าทุกท่านมีไม้ที่สวย สวยแล้วก็เต็มบ้านเลยแต่ที่ทุกท่านเข้ามาช่วยมาซื้อที่ซื้อก็ก็แค่อยากมาช่วยเหลือผมก็เท่านั้นเองครับผม อยากช่วยเราใน ในฐานะ ที่รู้จักกันอย่างไรก็อาจจะใช่เนาะคุณป้า <laughs> ก็มีคุณพี่คุณป้าโอ้โหไม้ที่สวยไม้ผมบอกตรงว่าชวนชม ที่ไหนๆก็สวย สวยกว่าไม้ผมมีทุกที่มีเยอะแยะแล้วก็ราคาถูกกว่าของของผมอีกของผมยังยังจะบอกว่ายังขายราคาที่แพงด้วย เพราะว่าเราทำในระบบครอบครัวต้นทุนเราก็มีน้อยเราทำน้อยเราก็ต้อง อย่าขายแพงหน่อยเพราะว่าเรามีน้อยเนาะเราก็ ต้องการเงินใช้ไงเราก็ต้องเออราคาอาจจะแพงหน่อยครับผมเนาะ อันนี้คือไม้อย่างนี้ก็ใกล้จะส่งได้ครับผมอันนี้คือแผ่นซีที่ส่งไม่เสียก็หลายหลายตอที่ยังไม่ส่งก็ถ้าไม้ไม่สมบูรณ์ผมจะไม่ส่ง จะด่ายังไงก็ด่ายอมให้ด่าครับผมยอมให้ด่าถ้าไม้ยังไม่สวยผมก็จะซ่อมจนสวยถ้ากิ่งไม่สวยมีปัญหาไม่แตกกิ่งผมก็จะซ่อมจนไม้ติดจนไม้สวยได้ผมจะยอมถึงจะยอมส่ง ถ้าไม้ไม่สวยครั้งนี้จะไม่ส่งเลยจะด่าผมอย่างไรก็คิดถึงไม้แล้วนะจะอ้อนยังไงก็จะไม่มีวันส่งจะไม่เข้าไปดูด้วย <laughs> จะไม่ค่อยดูด้วยไม่สนใจเลยถ้าไม่สวยจะไม่ส่งแล้วส่งไป เอาไปแล้วเราเอาไปเนาะเกิดมีปัญหามาไม้เน่าไม้อะไรก็ผมไม่ได้ว่าผมจะต้องมีปัญหาในการซ่อมไม้หรอกแต่ว่าผม ผมอยากให้ท่านได้ไม้ตัวเองที่ดูสวยสมบูรณ์จริงๆเราถึงจะเออสวยสมเวลาที่เรารอคอยหน่อยไหนๆก็ปล่อยมานานแล้วเนาะก็กลับบ้านทีก็ให้ไปสวยที่บ้านจริงๆเราก็จะได้ดูดูแลต่อครับผมก็ คือ ผมจะคิดประมาณนี้เนาะในความคิดตัวเองจะคิดประมาณนี้ อันนี้คือไม้ไม้กลุ่มที่ผม ว่าได้ผลไหมที่ให้ยากระตุ้นในการแตกกิ่งแตกดอกก็โอเคครับผมก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลขนาดขนาดที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ ก็มีส่วนที่ทำให้ช่อดอกติดแล้วก็ดอกไม่ร่วงตอนบานเนาะดอกจะไม่ร่วง จะสวยแต่จะร่วงไหมก็มีร่วงก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ร่วงก็ร่วงเป็นบางดอกครับผมร่วงบางดอกเนาะอันนี้คือกลุ่มอันนี้ยังไม่บานถ้าบานแล้วจะถ่ายให้ดู ก็ไม้จริงก็มีมีหลายตัวมากๆครับผมมีหลายตัวผมก็ชอบสะสมไม้ คือผมจะชอบพูดตรงด้วยถ้าไม้สายพันธุ์ไหนที่ผมไม่มีนะผมก็จะทักทายเข้าไปถามในเพื่อน ใน Facebook นี่แหละในเพื่อนที่ผมรู้จักที่คุ้นเคยกันมาหลายๆปีเนาะเออไม้ตัวนี้ตัวนี้เราไม่มีนะเราอยากได้มาขยายพันธุ์อยากมาทำพันธุ์ จะพอช่วยได้ไหมส่งให้ได้ไหมประมาณนี้ครับผมผมก็จะมาทำมาขยายพันธุ์ต่อ อันนี้อันนี้ถ่ายอาจจะมืดนะ อันนี้คือ ไหนดอกเขาอันนี้คือชั้นเดียวอันนี้อนาคอนดาอนาคอนดาจะมีต้นเดียว ต้นนี้กว่าจะได้มาก็ลำบากแสนสาหัสเหมือนกันอนาคอนดาต้นนี้เพราะว่าทาง ทางสวนก็จะมีแค่ต้นนี้ต้นเดียวว่างั้น แต่ก็ถ้าไม่ใช่ผมก็จะไม่ให้มา ก็ผมก็บอกว่าเราเอามา <laughs> ก็จะไม่ได้มาทำอะไรก็มาขยายพันธุ์ ทางสวนถึงยอมให้นะครับผม สวนเนื้อผมก็มีเนาะเลี้ยงทุกอย่าง ก็ขอบคุณคุณป้าคุณลุงคุณพี่ด้วยขอบคุณน้องๆด้วยครับผมที่ทักทายเข้ามาทุกวันขอบคุณที่สุดครับผมที่ให้กำลังใจผมที่ยังไม่ไปจากผม ขอบคุณที่ยังอยู่กับผมเนาะผมเองอาจจะพูดตรงไปมากมากเกินไปไหมอาจบางครั้งอาจจะทำให้ให้รำคาญด้วยเนาะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง คือการทำงานเนาะการการทำงานผมก็บางครั้ง ก็ เป็นช่องของของตัวเราเราก็ ก็พูดในในเรื่องงานด้วย ก็ในเรื่อง ถ้าพูดเรื่องส่วนตัวมันคงจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วนะเพราะว่า อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะเป็นปีแล้ว ก็หมายถึงว่าเป็นครอบครัวครอบครัวเดียวกันแล้ว ก็คงจะไม่ใช่ว่าเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องที่พูดคุยกันดีกว่าเนาะพูดคุยมีปัญหา เอามาพูดคุยให้ให้ฟังเนาะเล่าให้ฟังให้คุณป้าให้คุณลุงให้คุณพี่ได้ฟังได้รู้ว่า เออ เราทำงานอย่างนี้นะ เราประสบปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ดีกว่านะครับผมเนาะไม่ใช่ว่าเราจะมาบ่นอะไรพร่ำเพรื่ออะไรขนาดนั้น ผมเองเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆ ไม้ทำได้สวยก็จะว่าสวยถ้าทำไม่ได้สวยก็จะไม่ว่าสวย คือขายแพงไหมจะบอกว่าขายแพง เราจะบอกผมพูดอย่างนี้นะประมาณนี้เนาะหากที่อื่นมีไหมเยอะแยะไปถูกด้วยสวยด้วย ไปค้นหาในใน เฟซบุ๊ก เลย ผมบอกว่าเยอะแยะไปหมด อันนี้ที่ที่ผมขายทุกท่านก็คือให้การช่วยเหลือทั้งนั้น คือช่วยเหลือผม ก็ช่วยในหลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ แม้แต่เงินซื้อข้าวสารด้วย ก็ทุกท่านช่วยคุณป้าคุณลุงด้วยทั้งนั้นครับผม ผมเองก็เป็นคนประมาณนี้เนาะบางครั้งการพูดเราที่พูดตรงเกินไป มันก็จะทำให้เรามีปัญหาด้วย กับในหลายๆอย่างเนาะทำให้เรา มีปัญหาในการทำงานด้วย ก็ก็มีอันนี้ผมรู้ดีในข้อนี้รู้ดีด้วยแต่ว่าความจริงก็คือความจริงเราผมไม่ชอบไม่ชอบการหนี ผมไม่ชอบการหนีไม่ไม่ใช่ว่าผมจะ บางครั้งบางคนจะพูดว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ไม่ยอมรับความจริง แล้วก็ทนฟังเรื่องความจริงไม่ได้จริงๆอะผม ผมจะอยู่กับความจริงมาตลอดเนาะในชีวิตเราจะอยู่กับความจริงตลอด ไม่เคยเดินหนีไม่เคยหันหลังให้ความจริงครับผม อย่างที่ผมเคยบ่นเคยพูดในช่องตัวเองว่าเออผมมีคนที่ผมรักแล้วชอบแล้วนะ ผมจะประสบปัญหาไหมก็ประสบปัญหาทุกวัน คนรอบข้างคนรอบข้างจะพูด กระทบทุกวันทุกวัน ไม่เว้นแต่เวลากินข้าวเนาะจะโดนทุกวัน ผม คือทุกคนมีความรู้สึกทั้งนั้นครับผมไม่ไม่ไม่มีใครไม่มีความรู้สึกเนาะการที่เรารักใครสักคนทำไมเราถึงรักเขา ทำไมเราต้องรักคนนั้นด้วย เพราะมันต้องมีผลทุกอย่างมีเหตุผลทั้งนั้นครับผมไม่ใช่ว่าเขาจะสวย จะน่ารัก การสวยการรักเป็นข้อดี แต่ว่าเรารักในอีกสิ่งหนึ่งนะสิ่งที่เรารัก เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นทำให้ผม กลับมาเป็นผมอีกครั้งหนึ่งคือ แต่ก่อนผมก็เคยทำงานในในหน้าที่การงานที่ดี แล้วผมก็ล้มเหลวในชีวิต แล้วก็กลับมากินเหล้าอย่างเละเทะเลย แล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้ ทำให้ผมกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และทำให้ผมเลิกกินเหล้าได้ แล้วแบบนี้เนาะขนาดนี้คือคือ เธอก็มีส่วนช่วยเหลือ มากขนาดนี้ แล้วทำไมผมจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรักเธอ การที่ผมรักเธอก็ไม่ใช่ว่าเรารักแล้วเราจะได้มาครอบครอง คือ ถ้าเราเนาะบาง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 ท่านอาจจะพูดว่าพูดอย่างนี้เหมือนกับอยากมีคู่ครองอย่างนั้น มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับผมในการที่เรามีคู่ครองที่ดี ก็หมายถึงว่าเราเกิดมาในชาตินี้เราก็มีกำไรในชีวิตก็แค่นั้นเอง อันนี้ผมก็แค่จะบ่นนั่นแหละบ่นให้ฟัง ว่าผมโดนผู้กระทบทุกวันทุกวันผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมจะมาพูดกระทบเราด้วย แล้วทำไมเราไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยเราเป็นคนธรรมดาทั้งนั้นเลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเทียบ เทียบเท่าใครทั้งนั้นเลย แล้วผู้ที่มีโอกาสกว่าเรามีโอกาสกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างกว่า คุณไม่ต้องมาสนใจเราคุณไม่ต้องจะมากระทบคุณ คุณดีเออคุณแค่ทำหน้าที่ของคุณถ้าคุณเป็นคนที่ที่เขาเลือกเขารักคุณก็ต้องอยู่ในจุดของคุณเนาะ อย่างเราเราไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าใกล้ด้วย ก็แค่บางครั้งเราก็การทำงานร่วมกันอาจจะได้พูดคุยกันบ้างแค่วันละคำสองคำก็แค่นั้นเองครับผมแค่นั้นเอง เราไม่ใช่ว่าจะไปฝัน อะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้น คือ ดูดออกมาไปด้วยเนาะนี่จะเบื่อก็นี่แหละจะผมจะชอบขี้บ่นด้วยเราจะเอาเรื่องชอบเอาเรื่องผมจะเอาเรื่องส่วนตัวมาปนเรื่องงานเยอะไป อันนี้ผมรู้บางครั้งมันก็เกิดความเครียดด้วยเราทำงานเหนื่อยๆทุกอย่างเราก็ตั้งใจในการทำงาน เรายังมาโดนกระทบในเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางครั้งมันก็ไม่ไหวเนาะว่าเผื่อเผื่อคนที่เขาชอบกระทบอาจจะเข้ามาดูช่องผมอาจจะได้เข้าใจได้รู้ว่าทำไมผมถึงรักเธอทำไมต้องรักแบบนั้นแบบนี้ทำไมผมรักจริงแต่ผม ก็ไม่ใช่ว่าผมจะ รักเพื่อจะจีบนะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะจีบหรอกครับผมบอกตรงนะคือผมจีบไม่ได้คือผม ด้วยวัยวุฒิทุกอย่างด้วย หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มีสิทธิ์ แม้ที่จะคิดเนาะ แต่ผมก็เคยพูดเคยอธิบายให้ฟังว่าการเราจะรักใครคนหนึ่งเราก็คือเราจะรักเขาด้วยตัวตนของเขา ก็ผมเองก็เราผมก็มีสิทธิ์ที่จะรักใครเนาะมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักใคร คือยังไงล่ะ มันที่จะว่าว่าไม่เจียมใจไม่เจียมตัวคำมันอย่ามาใช้เนาะมันมันเพราะว่าไม่ไม่ถูกต้องมันเป็นการ ตัดทอนสิทธิมากเกินไป การที่ใครจะมีรักใครเราทุกคนมีสิทธิ์ทั้งนั้นครับผมเรามีสิทธิ์ที่จะรักทั้งนั้น แต่เราเลือกได้เรารักแต่เราไม่ได้ไปจีบนะเรารู้ในฐานะตัวเองไม่ใช่รักงมงายถึงขั้นต้องไปจีบไปอะไรตามตื้อตามง้อตามงอน ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมเนาะไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้แค่แค่เผื่อมีท่านไหนผ่านเข้ามาดูเนาะ ที่ ที่เคยกระทบผมไว้เยอะๆอาจจะเข้าใจผมด้วยในในในเรื่องนี้เนาะ ก็ถ้าท่านไม่กระทบผมผมก็ยังไม่บ่นจริงๆก็ยังไม่บ่นเนาะแต่ท่านอาจจะ ชอบกระทบผมก็เลยบ่นนี่แหละ ผ่านช่องทางตัวเองครับผมไม่เป็นไรนอกในช่องตัวเองคงจะไม่ผิดอะไรมากมาย ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะผมขอบคุณที่สุดคุณพี่ด้วยที่ทักทายเข้ามาวันนี้เนาะผมก็มีหลายสายด้วยที่ผมไม่ได้รับสายเนาะก็ขอโทษด้วย เคยผมก็เคยพูดแล้วเนาะว่าท่านทุกท่านที่โทรเข้ามาคือเป็นผลประโยชน์ต่อผมทั้งนั้นเนาะคือทุกท่านอยากจะช่วยเหลือผมทั้งนั้น ไม่ว่าคุณพี่คุณลุงเนาะแล้วหลาย ๆ ท่านด้วย จะบ่นนานเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีน้องๆรำคาญแล้วเด้อหรือจะเป็นพี่ ไม่ไอเนี่ยรำคาญน่ารำคาญมากหรือคุณป้าคุณลุงเนาะแม่เราจะไม่ช่วยมันอีกต่อไปแล้วน่ารำคาญจังไม้ น่าจะไม่ซื้อแล้ว <laughs> ที่ว่าเรามีเยอะแล้วก็ ยังไงก็ซื้อเนาะคุณป้าเนาะ <laughs> อันนี้คือการทำรากครับผมนี่เราก็ให้ กิ่งที่เราตัดเราก็ให้ยาฆ่าเชื้อในแผลไปด้วย มียาฆ่าเชื้อจะมีหลายตัวครับมันมีหลายตัว อันนี้คืออันนี้ใช้ตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือปูนแดงกับยาฆ่าเชื้อราอันนี้ผมจะผสมกันแล้วมาป้ายที่แผล อันนี้จะถูกและง่ายดีประหยัดด้วยเน้นการประหยัดได้คุณภาพครับผม ครับผมคุณป้าคุณลุงผมคลิปนี้ก็จะบ่นนานมากๆที่สุดแล้ว แล้วคืนนี้ผมจะเข้าไปตอบทุกๆท่านเนาะ ว่าท่านไหนทักทายแล้วบ้างเนาะแล้วก็ในช่องด้วยยังไม่ได้ไปคอมเมนต์เลยโอ้ยยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เลย คุณพี่ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยเด้อ จะคอมเมนต์มาด่ามาอะไรก็คอมเมนต์มาเถอะเดี๋ยวน้องคืนนี้น้องน้องคนนี้ <laughs> หรือน้องหรือพี่ไม่รู้หรอก <laughs> จะเข้าไปอ่านทุกท่านจะอยู่ดึกเลยคืนนี้เนาะแล้วก็คืนพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์จะไม่มีการส่งไม้ครับผมจะส่งวันจันทร์ หากท่านไหนมีอะไรข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำชม การทำชวนชมทักถามได้ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับผม แล้วก็หากท่านไหนจะช่วยซื้อเพชรบรรณาหรือว่าไม้สีก็ขอบคุณมากๆที่สุด แต่ตอนนี้ไม้สี ชุดนี้พักก่อนชุดนี้พักก่อนคือไม้ มาอยู่ในหน้าฝนไม่ค่อยแข็งแรงยังไม่ปล่อย ก็รอรอ รอรออยู่ อันนี้คือชุดนี้อย่าปล่อย ไว้ไว้เตรียมปล่อย <laughs> อันนี้ก็ตั้งไว้เนาะ รอรอก่อนครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆครับผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม